ฝากติดตามและกดไลค์ให้กำลังใจช่อง bobastory ด้วยนะครับ
เมื่อเสร็จสิ้นสิ่งที่ต้องทำชาวแยก็พร้อมที่จะพบเพื่อนก่อนที่เธอจะสร้างความอับอายให้กับตัวเอง ทันใดนั้นความคิดผุดขึ้นและบันทึกคริสตัลปรากฏขึ้นในแขนเสื้อของเธอ บันทึกคริสตัลเป็นวัตถุที่สามารถบันทึกวิดีโอและเสียงได้เธอตั้งใจจะใช้มันเป็นหลักฐานของการกระทำผิดของ Zhang Xuan ด้วยวิธีนี้เขาจะไม่สามารถพูดออกมาได้เมื่อเธอกระจายข่าวเกี่ยวกับอาชญากรรมของเขา ดูซิว่าเจ้าจะอับอายขายหน้าได้อย่างไรถ้าคิดจะแข่งกับหลู่ซวนเหลาซือก็ฝันไป เมื่อคิดว่าเธอจะสามารถคว้าหลักฐานมาให้เขาได้ในไม่ช้าเพื่อลงโทษเขาและระบายความหงุดหงิดดวงตาของชาวแยเป็นประกายและเธอเกือบจะควบคุมเสียงหัวเราะของเธอไม่ได้ระงับความสุขของเธอขณะที่เธอกำลังรอดูว่าอีกฝ่ายจะคิดอะไรไร้สาระดวงตาใสคู่หนึ่งที่ชวนให้นึกถึงโคมไฟก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ ชาวแยกระโดดด้วยความตกใจและรีบถอยออกไปจากนั้นเธอก็รู้ว่ามันคือ Zhang Xuan เหลาซือเธอกัดฟันด้วยความโกรธและอุทานว่าคุณกำลังทำอะไร ใจเย็นๆฉันแค่ดูเฉยๆด้วยมือของเขาข้างหลังเขาวนรอบชาวแยสั่นศีรษะจากนั้นเขาก็หยุดอยู่ตรงหน้าเจ้าหยาด้วยพลังชี่ระหว่างพวกเขาน้อยกว่าหนึ่ง เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขาใบหน้าของชาวยาแดงก่ำตั้งแต่อายุยังน้อยยังไม่เคยมีชายคนไหนใกล้ชิดกับเธอขนาดนี้มาก่อนหัวใจของเธอเต้นแรงจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงที่ไม่รีบเร่งว่าคุณป่วย เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นเจ้าหยาเกือบจะระเบิดและเป็นลมทันทีคุณคือคนป่วยคนทั้งครอบครัวของคุณป่วย เธอกำลังจะเป็นบ้า สมองของเพื่อนคนนี้มีอะไรผิดปกติเธอใช้ชุดศิลปะการต่อสู้เพื่อให้เขาชี้ให้เห็นข้อบกพร่องในตัวมัน แต่เพื่อนคนนี้บอกว่าเธอป่วยคนเลวทรามเช่นนี้จะมีอยู่ในโลกได้อย่างไร ทำไมคุณถึงเริ่มด่าทอ Zhang Xuan ขมวดคิ้วในไม่ช้าเขาก็เข้าใจความหมายอื่นที่คำพูดของเขาสามารถถือได้และยิ้มจางๆฉันกำลังบอกว่าร่างกายของคุณป่วยฉันไม่ได้ดูถูกคุณ ฉันไม่ได้ป่วยชาวยาฮัมเพลงอย่างเย็นชาในความคิดของฉันคุณคือคนที่ป่วยมีบางอย่างผิดปกติในสมองของคุณ เธอแข็งแรงเหมือนวัวหมัดเดียวของเธอมีความแข็งแกร่งมากกว่า100กิโลกรัมเธอมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับความจริงที่ว่าเธอป่วยหรือไม่ อย่าหักล้างคำพูดของฉันก่อนคุณมักจะรู้สึกเจ็บปวดที่จุดโฟกัส DANZHONG และ JUJUE ของคุณหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวงเมื่อลมชื้นพัดสีแดงจางๆจะปรากฏขึ้นบนร่างกายของคุณและคุณจะอย่างณจุดนี้ Zhang Xuan ลังเลอยู่ครู่หนึ่งราวกับว่าเป็นการยากที่จะพูดออกมา เขาพูดต่อไม่ว่าคุณจะฝึกฝนอย่างไรคุณรู้สึกว่าหัวใจของคุณจะไม่สงบลง DANZHONG คือจุดฝังเข็มตรงกลางเส้นแนวนอนที่ผ่านหัวนมทั้งสองของคุณ JUJUE อยู่ใต้กึ่งกลางของซี่โครงของคุณ แล้วคุณรู้ได้ยังไง เจ้าหยาที่โกรธจัดตั้งใจจะหักล้างทุกคำที่อีกฝ่ายจะพูดโดยตรงแต่หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านั้นใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอก็มึนงง ไม่ใช่ว่าคำพูดที่เขาพูดนั้นไม่ถูกต้องแต่มันเป็นเพียงแค่ถูกต้องเกินไป เมื่อเร็วๆนี้ในระหว่างการฝึกเธอจะรู้สึกเจ็บเล็กน้อยใน DANZHONG และ JUJUE ของเธอแม้ว่าเธอจะทนได้เพราะความเจ็บปวดนั้นไม่รุนแรงปมของปัญหาคือในคืนพระจันทร์เต็มดวงเมื่อลมหนาวพัดมาร่างกายของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างประหลาดความปรารถนาอันแรงกล้าจะพุ่งพล่านไปทั่วร่างของเธอเมื่อมันเปลี่ยนเป็นสีแดงไม่สามารถระงับอารมณ์ที่โกรธแค้นของเธอได้ เธอจะพบว่าตัวเองอยากสวมกอดผู้ชาย เธอเป็นเพียงหญิงสาวอายุ 16-17 ปีที่ยังไม่ผ่านการสมรสดังนั้นเธอจึงไม่สามารถบอกได้ว่าอารมณ์นั้นเป็นอย่างไรเธอแค่รู้สึกเขินอายกับมันเท่านั้น ตอนแรกเธอคิดว่าเธอทนได้แล้วก็ผ่านไปอย่างไรก็ตามความรู้สึกเหล่านี้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อร่างกายของเธอพัฒนาและหน้าอกของเธอมีเนื้อมากขึ้นเธอรู้สึกว่าแนวโน้มเหล่านั้นเริ่มควบคุมไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆในอดีตเธอสามารถจัดการกับมันได้ด้วยเทคนิคการฝึกฝนของเธอเพียง2 ครั้งแต่ตอนนี้แม้แต่10 ครั้งก็ยังไม่เพียงพอสำหรับความอยากที่จะบรรเทาลงเธอทำได้เพียงหยุดการฝึกจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เนื่องจากเรื่องนี้แปลกประหลาดเกินไปเธอจึงไม่กล้าบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้แต่เพื่อนสนิทของเธอและพ่อของเจ้าเมืองก็อยู่ในความมืดมิด แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้คนผู้นี้รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร เป็นเพราะเธอทนไม่ได้ที่เธอมาที่สถาบันด้วยความหวังว่าจะพบปมปัญหาและแก้ปัญหาทันทีและสำหรับทั้งหมด ฉันเป็นครูฉันบอกได้จากรูทีนที่นายทำเมื่อกี้ Zhang Xuan ตอบกลับอย่างใจเย็น แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกเรื่องนี้มากผ่านการดูรูทีนของแต่ละคนห้องสมุดเส้นทางสวรรค์เป็นสมบัติล้ำค่าตราบใดที่เธอมีข้อบกพร่องแม้ว่าข้อบกพร่องเหล่านี้จะไม่เกี่ยวข้องกับทักษะของเธอมันก็จะบันทึกไว้ในนั้น เพราะเขาเห็นปัญหาของเธอแล้วนั่นเป็นสาเหตุที่ Zhang Xuan มีใบหน้าที่แปลกประหลาด มีทางแก้ไหม เจ้าหยาขมวดคิ้วและถามด้วยใบหน้าแดงก่ำ หลังจากที่เธอตั้งใจแน่วแน่ที่จะเปิดเผยการฉ้อโกงเธอก็ลงเอยด้วยปัญหาของเธอที่ถูกเปิดเผยโดยเขาในทันทีมันทำให้เธอรู้สึกอาย มีวิธีแก้ไขพรุ่งนี้มาเรียนแล้วฉันจะอธิบายให้ฟัง Zhang Xuan ท่าทางด้วยมือของเขา จริงๆไม่อาจารย์คุณเป็นคนเดียวเจ้าหยารีบพยักหน้า ไม่ใช่แค่วันหรือ2 วันนับตั้งแต่ที่เธอเริ่มทุกข์ทรมานแพทย์นับไม่ถ้วนในเมืองไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรกับเธอแม้แต่พ่อของเธอเจ้าเมืองชาวก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเธออย่างไรก็ตามครู Zhang Xuan นี้สามารถบอกได้ด้วยการมองเพียงครั้งเดียวเพียงแค่เปรียบเทียบดวงตาแห่งการหยั่งรู้ของพวกเขาก็ไม่มีใครสามารถแข่งขันกับเขาได้ นั่นคือเหตุผลที่เธอคิดว่าเขาจะมีวิธีจัดการกับปัญหาของเธอ คริสตัลบันทึกนั่นคุณยังตั้งใจจะเก็บมันไว้หรือเปล่า Zhang Xuan ชี้ไปที่แขนเสื้อของเธอ ชาวยารู้สึกหวาดกลัวตอนนี้เธอจำบันทึกคริสตัลที่เธอตั้งใจทิ้งไว้เบื้องหลังเพื่อหาหลักฐานให้เขาได้หากเนื้อหาของการสนทนารั่วไหลออกไปเธอจะเดินต่อไปโดยเงยขึ้นได้อย่างไร เปล่าฉันไม่ ออกแรงด้วยฝ่ามือคชาบันทึกคริสตัลกลายเป็นดิน หลังจากทำลายคริสตัลแล้วชาวแยก็เหลือบมองครูจงอีกครั้งคราวนี้ใบหน้าของเขาดูไม่น่าเกลียดนักแต่เป็นใบหน้าที่ลึกลับ แม้จะปกปิดบันทึกคริสตัลไว้อย่างสุขุมแต่เธอก็ยังถูกจับได้ไม่ต้องพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของเธอก็ถูกเปิดเผยโดยเขาคนที่มีความสามารถดังกล่าวจะทำคะแนนสอบเป็นศูนย์ได้อย่างไร เขาต้องเฉยไม่ยอต่อชื่อเสียงและชื่อเสียงไม่แยแสต่อมุมมองของบุคคลภายนอกฉันได้ยินมาว่าผู้เชี่ยวชาญทุกคนเป็นเช่นนั้น ดวงตาของชาวแย่เป็นประกายอย่างไม่เชื่อ เธอตระหนักดีถึงปัญหาในร่างกายของเธอเนื่องจากเธอไม่สามารถควบคุมความปรารถนาที่บ้าคลั่งเหล่านั้นได้จึงทำให้เธอหงุดหงิดและใจร้อนในทุกสิ่งที่เธอทำ ตอนแรกเธอคิดว่าเธอทำได้แค่ปิดบังเรื่องนี้ไว้ในใจและไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยคิดฝันว่าครูผู้นี้ซึ่งเป็นคนสุดท้ายในโรงเรียนทั้งหมดจะสามารถค้นพบมันได้ในเวลาเพียงไม่กี่คำนอกจากนี้เขามีวิธีแก้ปัญหา ถ้าไม่เชื่อฉันก็ไปหาครูคนอื่นในโรงเรียนได้ Zhang Xuan โบกมือด้วยท่าทางไม่แยแสดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อความคิดนี้ปรากฏขึ้นในหัวของเธอตำแหน่งของ Zhang Xuan ในหัวใจของเธอก็วิวัฒนาการจากนักต้มตุ๋นมาสู่หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญชั้นนำของโลก ใช้สัญลักษณ์ประจำตัวของคุณเพื่อรับผ้าปูที่นอนและหนังสือของคุณมองหาที่พักของคุณในขณะที่คุณอยู่ที่นั้น เราจะเริ่มเรียนตรงเวลาในวันพรุ่งนี้ เมื่อเห็นว่านักเรียนอีกคนถูกเขย่า Zhang Xuan โบกมือขณะที่เขาส่งคำสั่งให้เธอทันใดนั้นได้ยินเสียงคำรามดังมาจากภายนอกและในชั่วพริบตาร่างมนุษย์ก็พุ่งเข้ามา คนที่เข้าไปเป็นชายวัยกลางคนเขาพกออร่าที่ดุร้ายติดตัวไปด้วยเมื่อเขาเข้าไปในห้องเรียนมองเดียวก็รู้ว่าไม่ได้อ่อนแอ เมียน้อย หลังจากเข้าประตูชายวัยกลางคนก็หยุดและโค้งคำนับให้เจ้าหยา คุณชายเหยาคุณมาที่นี่ทำไม เจ้าหยาจ้องมองเขาอย่างว่างเปล่า นี่ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพ่อบ้านจากเมืองไปอยู่ที่เพื่อนสองคนของเธอไปเชิญเหยาฮัน ขณะที่เขากำลังจะจากไปหลังจากส่งเจ้าหยาไปที่โรงเรียนเพื่อนสองคนของเธอก็รีบไปแจ้งเขาว่านายหญิงต้องการยอมรับเพื่อนที่ทำคะแนนสอบเป็นศูนย์ในการสอบวัดคุณสมบัติครูเป็นครูของเธอและเขาก็สั่งให้เมียน้อยขัดโถส้วม เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นพ่อบ้านเหยาฮันแทบระเบิดทันที เมียน้อยลูกแก้วตาเจ้าเมืองที่บ้านไม่มีใครกล้าสั่งเธอไปทั่วกล้าท้าให้หล่อนกวาดพื้นขัดโถส้วมช่างกล้าเกินไป ถ้าคนนี้เป็นครูที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งในสถาบันการศึกษาเขาอาจจะยกเลิกเรื่องนี้ไปเพราะพวกเขามักจะจู้จี้จุกจิกมากกว่าปมของปัญหาคือเพื่อนคนนี้เป็นคนสุดท้ายในการสอบวัดคุณวุฒิของครูไม่ต้องพูดถึงเขาถึงกับทำให้คนคลั่งไคล้ เมียน้อยเรียนใต้คนแบบนั้นได้ยังไง แม้แต่ในเมืองคนที่นำทางเธอแม้จะบังเอิญแข็งแกร่งกว่าคนที่นี่มาก นายน้อยคุณคือจ้องมองที่ Zhang Xuan อย่างเย็นชาเหยาฮันจึงเหลือบมองนายสาวอย่างรวดเร็ว ฉันยอมรับครูจงเป็นครูของฉันแล้วเจ้าหยาประกาศ เขาวิ่งมาที่นี่อย่างเต็มกำลังเขาไม่คิดว่าเขาจะก้าวช้าเกินไปใบหน้าของเหยาฮันมืดลงเมื่อเขาดึงชยาไปทางด้านหลังเขาจ้องไปที่ Zhang Xuan อย่างเย็นชารีบดึงนายหญิงของเราออกจากการปกครองของคุณอย่างรวดเร็ว จากนั้นขอโทษไม่เช่นนั้นเมื่อฉันระเบิดเรื่องนี้ทุกคนจะรู้ว่าคุณอาคมหญิงสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในฐานะครูเพื่อให้เธอมาอยู่ภายใต้การปกครองของคุณ หลงเสน่ห์หญิงสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะการใช้วลีของคุณมากเกินไปหรือเปล่า Zhang Xuan ส่ายหัว หากคนอื่นได้ยินคำพูดเช่นนี้พวกเขาจะคิดว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างกับเจ้าหยาสวรรค์สามารถเป็นพยานได้ว่าสิ่งที่เขาทำคือการยอมรับนักเรียนมันเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์อย่างยิ่ง อย่าล้อเล่นกับฉันสาวน้อยของตระกูลเราเป็นอัจฉริยะที่มีความสามารถเธอไม่ใช่คนที่คุณสมบัติของคุณสามารถสอนได้ถ้าคุณจะลบเธอออกจากบทเรียนตอนนี้ฉันสามารถเลือกให้ผ่านนี้มิฉะนั้นฉันจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งอาจารย์ใหญ่และให้ไล่ออก เหยาฮันหอนอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดจบชาวแยก็ขัดจังหวะเขาจากด้านหลัง ลุงเหยาคุณกำลังทำอะไรฉันยอมรับว่าจางเหลาซือเป็นอาจารย์ของฉันเองทำไมคุณถึงสร้างปัญหาให้กับฉัน ชาวแยกระทืบเท้าของเธอ เหตุผลที่เธอมาที่สถานศึกษาก็เพื่อแก้ปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของเธอ เธอยังคงมีความสุขกับความจริงที่ว่าครูที่อยู่ตรงหน้าเธอยืนยันว่าเขาสามารถช่วยเธอได้แต่เพื่อนคนนี้กลับเข้ามายุ่งวุ่นวายเขากำลังทำอะไรอยู่นะ จากเจตจำนงเสรีของคุณเองหรือเหยาฮันเหลือบมองไปที่นายหญิงคุณคิดว่าเขาสามารถให้คำแนะนำแก่คุณได้จริงๆซึ่งจะทำให้ความแข็งแกร่งของคุณเพิ่มขึ้นหรือไม่ นายหญิงเป็นคนภาคภูมิใจเขารู้ดีเป็นไปได้ไหมที่ครูคนนี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นขยะสามารถนำทางเธอได้นั่นเป็นเหตุผลที่เธอยอมรับเขา ยอมให้พลังฉันพุ่งทะยานที่เขาไม่ได้ทำเจ้าหยาส่ายหัว อีกฝ่ายเพียงชี้ให้เห็นความเจ็บป่วยของเธอเขาไม่ได้แนะนำเธอเกี่ยวกับการเพาะปลูกของเธอ ไม่ละถ้าอย่างนั้นเหยาฮันงุนงง เอาละลุงยาวหยุดถามได้แล้วเมื่อนึกถึงอาการป่วยของเธอใบหน้าของชาวแยก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อเห็นนายหญิงมีพฤติกรรมเช่นนั้นเหยาฮันก็จ้องมองอย่างสับสนจากนั้นเมื่อเขาเห็นบันทึกคริสตัลที่แตกเป็นเสี่ยงๆบนพื้นใบหน้าของเขากลายเป็นน้ำแข็งและในชั่วขณะหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นสิงโตอาละวาด เจ้าบ้าเอ๋ยเจ้าทำอะไรกับนายหญิงของเราเจ้าคิดว่าข้าจะไม่กล้าฆ่าเจ้าในตอนนี้ บูม ในความโกรธของเขาออร่าอันทรงพลังก็พุ่งออกมาและลมก็หอนจิยะพื้นดินลั่นดังเอียดด้วยความเจ็บปวดราวกับไม่สามารถทนต่อแรงกดดันอันหนักหน่วงได้